คุณผู้ชมคะหลายๆคนคงเคยเห็นหรือเคยใช้แผ่นกระดาษสีเพื่อทดสอบตาบอดสีใช่ไหมคะ โดยเฉพาะใครที่เคยสอบใบขับขี่ก็ต้องได้ทดสอบอาการตาบอดสีด้วยแผ่นทดสอบที่ว่านี้กันทุกคนแน่นอน แต่เคยสงสัยไหมคะว่าการทดสอบตาบอดสีในทางการแพทย์จริงๆนั้นเขาทำกันยังไง และต้องใช้เจ้าแผ่นที่ว่านี้มากน้อยแค่ไหน ลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการวินิจฉัยโรคแล้วนะคะ ต้องต้อนรับแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้หนึ่งท่านนะคะ นั่นคือพี่แม็กซ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพี่แม็กซ์ก็จะมาร่วมทดสอบกับเรา พี่แม็กซ์เป็นหนึ่งท่านที่คุณหมอบอกว่ามีอาการบกพร่องในเรื่องของการมองเห็นสี
ครับครับ
นะคะ แต่เดี๋ยวถามย้ำในช่วงนี้ก่อนสำหรับผู้ที่เอ่อไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะคุณหมอคะอาการมันจะเปลี่ยนแปลงโดยทันทีเลยหรือเปล่าหลังจากที่มีการผิดปกติทางร่างกายในเรื่องของการมองเห็นนะคะ
ก็อย่างนี้ครับเนื่องจากผู้ที่มาเป็นในภายหลังเนี่ยฮะเพราะว่าธรรมดาเขาจะเห็นสีอะไรปกติอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเขาเห็นสีเนี่ยเพี้ยนไปนะฮะ
ค่ะ
เขาก็จะจะเริ่มรู้สึก
ค่ะ
ถ้ามันก็แล้วแต่ความรุนแรงของโรคว่าจากจากอะไร
ค่ะ
ถ้าเป็นความโรคที่รุนแรงเขาอาจจะรู้สึกทันทีแต่ถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นจากการใช้ยาอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเริ่มเห็นสีที่มันออกไม่ผิดปกตินะอะไรอย่างนี้นะครับมันก็แล้วแต่
อืม ก็สังเกตอาการได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีของพี่แม็ก
ครับ
พี่แม็กบอกว่าเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าเราจะจะสังเกตเห็นอะไรมาตั้งแต่เด็กละถ้าให้นึกนะครับแต่ว่าไม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่มาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่อย่างเพื่อนๆบอกว่านี่คือสีแดงแต่เราเห็นเราจะเห็นเป็นเป็นสีอะไรคะถ้าเป็นสีแดง
คือบางทีผมจะเห็นใกล้ๆกันมากเลยแดงกับเขียวเนี่ยครับแล้วก็จะมีน้ำตาลอีก
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วแต่แบบความเข้มแล้วแต่แบบแสงตรงนั้นด้วยก็จะเห็นคล้ายๆกันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้ายกตัวอย่างก็บางคนเคยเคยเล่นไพ่อูโน่อะไรเงี้ยไหมครับ
ค่ะ
อ่าอันนั้นบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องแดงกับเขียวมันจะเห็นเหมือนกันก็จะมีปัญหาในในวงไพ่สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ อ๋อ เวลาลงสีขอสีแดง
ครับ ครับ
อาจจะลงเป็นสีอื่นมา
แล้วก็ลงเขียวไปซะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ตอนที่ตอนที่เราเริ่มเริ่มทราบว่าเราเป็นนะคะ คือตอนนั้นสังเกตอาการมีมีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวันเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ก็นอกจากเรื่องเล่นไพ่ก็บางทีจะมีเรื่องก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีนะครับอย่างแสงไฟ
ค่ะ
เวลาชาร์จแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาชาร์จเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นเขียวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็เราก็มองไม่ออกว่ามันเปลี่ยนหรือยังเราก็ไม่รู้ว่ามันเต็มหรือยัง
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ก็แบบคิดว่าอ๋อผู้ผลิตก็คงผลิตแสงมาใกล้เคียงกันมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่เคยได้ถาม
โอเค
ไม่ไม่เคยได้ถาม
ก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ถามอะไรใช่ครับพอโตขึ้นมาก็แบบค่อยค่อยเริ่มรู้สึกมากขึ้นว่าแบบสังเกตตัวเองมากขึ้นว่าเออสงสงสัยจะเป็น
ค่ะค่ะ อื
ครับ
ม ค่ะ ก็เลยมาพบคุณหมอในเรื่องของการตรวจใช่ไหมคะ ค่ะ คุณหมอคะ ถ้าแบบนี้จะมีวิธีทดสอบยังไงคะ
ค่ะเดี๋ยวมีวิธีสอบถามนิดนึงมีพี่น้องผู้ชายเป็นอีกไหม
ครับ อ่าเป็นเป็นลูกคนเดียวครับ
อ๋อเป็นลูกคนเดียว
อื
ครับ
ม แต่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ได้ได้เป็นเหมือนเหมือนเราไหมคะ
เพราะคุณแม่เอาจริงๆไม่ไม่เคยถามนั่นเลยครับแต่ว่า ก็เพิ่งก็ไม่เคยบอกอะไรนะครับว่าเป็นหรือไม่เป็นก็ดูเหมือนปกติดี
อืมค่ะ
แม่นี่เข้าใจว่าเข้าใจว่าไม่เป็นแม่ค่อนข้างจะแม่นสีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เขายกตัวอย่างในที่คำถามในในช็อตแรกนะฮะว่าเนี่ยฮะถ้ามีบุตรชายนะฮะผู้ชายเป็นแสดงว่าเขาได้โครโมโซมที่มียีนผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
จากคุณแม่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
X ที่ผิดปกติมาแล้วก็ได้ Y จากคุณพ่อ
ค่ะ
ลูกชายถึงจะมีอาการออกมา
อ
นะฮะอันืนี้ก็ถึงถามว่าเออมีลูกชายอ่าอะไรผู้ชายด้วยกันพี่น้องนี่เป็นผู้ชายไหมถ้ามีนะถ้าเป็นผู้ชายเขามีโอกาสจะเป็นห้าสิบ
ม มีพี่น้องไหมค่ะ
ห้าสิบ
อืม
นะฮะ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติมาถึงปุ๊บแล้วเราจะเริ่มการทดสอบยังไงบ้างคะ
อันนี้ นี่การทดสอบเนี่ยฮะที่เรานิยมกันนะฮะก็คือแผ่นทดสอบที่เราเรียกว่าอิชิฮาร่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นทดสอบที่ผลิตมาจาก professor อิชิฮาร่าที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ฮะเคยเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับบางทีจะไปเห็นในตามอินเทอร์เน็ตก็มีครับ
อ่าใช่
เหมือนกับให้ให้ลองเล่น
อันนี้เป็นแผ่นแรกเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ของคุณเห็นไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ อันนี้ก็คือ
เลข
อันนี้สิบเลขสิบสอง อันนี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็น
อ่ะอันนี้เห็นเหมือนกันนะ
ๆอันนี้อันนี้ผมเห็นครับ
สีส้ม
คือแผ่นแรกนี่เป็นแผ่นที่เขาใช้คำว่าลองดูว่าเห็นไหมเพราะว่ามีมีบางคนนะฮะแกล้งว่าตัวเองเป็นตาบอดสี
ค่ะ ฮะ
<laughs> ด้วยเจตนาอะไรก็แล้วแต่
แก้ยังไง ค่ะ
อาจจะไม่อยากถูกเกณฑ์ทหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะวิธีการก็มาตรวจ
อ๋อ ค่ะ
แผ่นนี้เนี่ยไม่ว่าคนจะบอดไม่บอดสีต้องเห็น
อื
อ๋อทำ
เราก็จะมีแผ่น
ม
ทำทำให้เราดีใจ
<laughs> ก็มีแผ่นนี้ขึ้นมานะฮะเป็นการเช็คดูด้วยว่าเออคนทั่วไปต้องเห็นแม้แต่บอดไม่บอดสีก็ต้องเห็น
ค่ะ ตายละ คุณ คุณอิชิฮาระรอบคอบมากจริง
เพราะนั้นถ้าเบอร์ใครแกล้งบอกว่าไม่เห็นแผ่นแรกไม่แต่แผ่นแรกนี่ก็
ๆค่ะ โกหก
คิดได้เลยว่าน่าจะโกหกอันนี้มาดูแผ่นสองเห็นใช่ไหมฮะคุณพิธีกร
ค่ะ ค่ะ เห็นค่ะ อันนี้เป็นเลขแปดค่ะ
อันนี้
เอ่อถ้าให้เดาอาจจะเดาเป็นสองหรือเป็นสามเลยก็ได้ครับคือเห็นว่ามันโค้งๆอยู่แต่ไม่เห็นชัดขนาดนั้น
แล้วผู้ชมล่ะครับ
อ๋อ
เห็นเป็นอะไรไหมครับรูปนี้อันนี้ล่ะครับเห็นไหม
ค่ะ อันนี้ลองถามพี่แม็กก่อนไหมคะ
อ้าวคุณแม็ก
ครับอ่าจะได้คงไม่ได้นะครับเอิ่มต้องเพ่งครับเหมือนจะเห็นเป็นยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าไม่ชัวร์
พี่แม็กขออนุญาต อ่ายี่สิบเก้าค่ะ
โอเคครับผมจะเลื่อนไปเป็นเป็นบางแผ่นนะฮะ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เป็นพื้นเขียวใช่ไหมแล้วตัวก็จะเป็นออกสีชมพูออกแดงๆนะฮะ
อันนี้ เขียวค่ะ ชมพูแดงๆค่ะ
อันนี้ก็จะกลับกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะคุณแม็กเห็นไหม
อันนี้จะชัดกว่าเมื่อกี้หน่อยนึงครับอันนี้ผมจะเห็นเป็นสักสิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดละมั้งครับ
ครับ
อ๋อสิบห้ากับเจ็ดสิบสี่ค่ะ
นั่นไง
แล้วผู้ชมล่ะครับ
อ๋อ คือถ้าเกิดพี่แม็กเห็นพี่แม็กจะเห็นเป็นยังไงคะ เหมือนมันมันเป็นสี มันจะไม่เป็นโครงชัดๆใช่ไหมคะ
ไม่ชัดครับจะจะไม่ชัดเลยจะเบลอๆคือก็จะเห็นเป็นจุดอาที่เป็นดอกชมพูหรือม่วงๆหน่อยนะครับ
อ๋อ
จะเห็นไหมฮะตัวนี้เนี่ยถ้าดูตรงนี้เห็นไหมฮะมันคล้ายๆเป็นขาเลขเจ็ดถ้าเราตาปกติเห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะ มันจะเข้มกว่าส่วนอื่นสักเล็กน้อย
อ่าเพราะเขาจะเอาไว้หลอก
อ๋อ
คือให้คนตาที่มีตาพร่องสีหรือบอดสีเขียวแดงเนี่ยจะเห็นตรงนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
คือเนื่องจากตรงนี้นะเขาจะเห็นเป็นเป็นกลุ่มเดียวกัน
เป็นเป็นเฉียงลงมา ค่ะค่ะ
อย่างที่คุณแม็กบอกว่าเขา เห็นปัญหาเรื่องเขียวแดงกับสีเทาใช่ไหมฮะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนะที่ที่มันจะไปด้วยกันเพราะตรงนี้เราจะดูเห็นคล้ายๆน้ำตาล
ครับ
ค่ะค่ะ
มันก็จะเห็นตรงนี้ไปเป็นสีเดียวกัน
มันก็จะ blend ไปหมดเลยแล้วก็จะเห็นสีนี้ชัดขึ้นมา
เพียงแต่ตรงนี้ฮะเพียงแต่ตรงนี้มันจะเข้มกว่า
ค่ะ
ก็เลยจะหลอกเขาว่าตรงนี้มันเป็นเลขเจ็ด
อ๋
อืม
นะฮะ
หลอกได้ด้วยครับ
อเข้าใจแล้ว
หลอกได้ฮะนะฮะก็คุณอิชิฮาร่าท่านฉลาด
เออ หลอกเขาตั้งแต่แผ่นแรก
วันนี้จะมาดูอีกแผ่นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ พอสีเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
แผ่นนี้
อืม
พอจะเดาได้ไหมเป็นเลขอะไร
ผมโดนหลอกเหมือนเมื่อกี้แน่ๆเลยครับอันนี้ ดูไม่ออกเลยครับดูไม่ออกเลย
พอจะเดาเป็นเลขอะไรได้ไหม
มันมาเป็นแบบมันปะปลายมากๆครับถ้าเดาก็ อาจจะเดาเป็นเลขสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้แหละครับ
ส่วนนี้คิดว่าน่าจะมีสองหลัก แต่ดูไม่ออกจริงๆ
อ่า ครับ
ครับ
แล้วของเราล่ะ
โอ้ไม่เห็นอะไรเลย
จริงๆแผ่นนี้ถ้าคนปกติ
<laughs> มันเป็นสีอะไรก็มั่วไปหมดเลยค่ะ
คนปกติจะไม่เห็น
ค่ะ
แต่คนบอดสีบางอย่างจะบางจะเห็นเป็นบางสีได้
อ๋อเหรอคะ เพราะว่านี่คือสีเราจะชัดทุกอันคือมันเป็นเหมือนสีปนกันไปหมดทุกสี
นะฮะ ใช่ เราปนกันแต่ว่าคนที่บอดสีอย่าง
ค่ะ
ตากล้องเราเนี่ยเห็น
ค่ะ
เห็นเป็นตัวเลข
จริงเหรอคะพี่เห็นเป็นอะไรคะ เลขห้าเหรอคะ โอ้ อ๋อ
นะครับเพราะนี้อันนี้ก็คือคุณอิชิฮาร่าก็ฉลาด
ค่ะ ค่ะ
คนตาดีไม่เห็นแต่คนตาบอดสีอาจจะเห็นเป็นตัวเลขบางตัวเลขขึ้นมาได้นะเขาก็ทำหลายๆแบบนะเป็นการทดสอบ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ช่างลึก
อืม
นะครับลึกล้ำอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เป็นที่เข้มขึ้น
ล้ำ ค่ะ
เห็นไหมครับ
อ๋อครับอันนี้ผมจะเห็นเป็น ไม่สองก็แปดครับ
ครับอันนี้แหละครับ
เหมือนจะเป็นสี่ครับ
ครับ
ค่ะสองหกแล้วก็สี่สองค่ะ
อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะฮะของตาบอดสีว่าจะเป็นทางเข้มในทางไหนนะครับอย่างของคุณแม็กเนี่ยค่อนข้างไปทางเขียวที่จะมีปัญหา
คือถ้าเกิดมองเห็นด้านตัวเลขแรกเหรอคะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นความสามารถของคุณอิชิล่า
พี่แม็กคะพี่แม็กเห็นตัวเลขหลังไหมคะ
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยไม่รู้สึกว่ามันมี
ไม่รู้สึกว่ามีด้วย
เห็นไหมครับท่านผู้ชมท่านเห็นไหมครับ
อ่าถามย้ำถามย้ำ
ถ้าท่านไม่เห็นก็มาตรวจนะครับ
อ๋อแสดงว่าสีสีสีนี่อันนี้ออกแดงม่วงๆกับสีที่เป็นโทนดำหรือว่าเทากลืนกันไปในสายตาของพี่แม็ก
ใช่ครับ
อ๋อ
นอกจากการตรวจด้วยเล่มอิชิฮาร่านะซึ่งจริงๆมีประมาณยี่สิบห้าแผ่น
ค่ะ
ใช้เวลาตรวจก็ไม่นานหรอกครับถ้าเผื่อคนตาบอดสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรายังสามารถใช้วิธีตรวจที่ว่าการเรียงสี เห็นไหมฮะอันนี้เรามี
อ๋อค่ะ
ให้เรียง
โอ้เหมือนอายแชโดว์นะคะ
ใช่ฮะ ใช้สีอะไรก็ตาม
ค่ะ
วิธีการคือเราจะเอาเม็ด ปลายทั้งสองข้างวางไว้ แล้วก็อันนี้มาคละกันแล้วเขาพยายามเรียงให้เป็น
อ๋อค่ะค่ะ
แบบเดียวกัน เรียงไหวไหมฮะคุณแม็กจะลองดูไหม
โอ้ผมว่าไม่รอดแน่ๆเลยครับ
อ่ะลองลองดูสักสักกลุ่มดีไหมคะอาจจะไม่ต้องทุกสีก็ได้
อ่าผมเอาแค่นี้มาปนกันนิดหนึ่งก็ได้
ลองดูสักกลุ่มสีกลุ่มหนึ่ง
ครับแต่ผมจะผมจะไม่มองนะครับ
ผมไม่ต้องเอาลงมาหมดอ่ะลองดูลองดู
อ่าอ่าลองสักกลุ่มเดียวก็พอเนาะ
อ่ะแล้วให้เรียงลำดับของอันนี้มา
ว่าจากอ่อนสุดไปเข้มสุดใช่ไหมคะ
ครับ โอเคอาจจะพอได้นะครับอาจจะพอได้อยู่ เอ๊ะ คล้ายกันมากครับสองคนนี้ผมดูว่าเหมือนกันเลยด้วยซ้ำ
อ
นะครับ
ื
แต่ถ้าจะให้บอกว่าอันไหนเข้มกว่าจริงคงต้องเป็นตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็เข้มขึ้นมา
ม ค่ะ
อ่าผมก็ดูว่ามันเป็นเขียว
เป็นเขียวหมด
ค่ะ
ครับ
นะฮะอ่ะท่านผู้ชมครับเขียวหมด
ค่ะ ค่ะ
สามอันนี้เมื่อกี้สึกตัวนี้ก็บอกเขียวใช่ไหมฮะ
ครับครับชีวิตมีแต่สีเขียว
นี่
อ๋อแต่ว่าพี่แม็กจะมองสลับกันเนอะเพราะเมื่อกี้พี่แม็กบอกว่าตัวไหนนะคะที่บอกว่าเข้มสุด
เอ่อ
ที่บอกว่าสีแล้วดูดูแล้วเหมือนจะเข้มสุด
ผมว่าจะดูดูมันดูมันสว่างสุดละมั้งครับเป็นคงเป็นอันนี้
อ๋อเพราะว่าจริงๆใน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 ความเป็นจริงอันนี้ดูเหมือนจะอ่อนนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ครับ
และอันนี้เป็นสีเข้ม
อ๋อต้องใช่ใช่ครับ
จะค่อนข้างสลับกัน อ๋อแล้วก็อ๋อที่คุณหมอบอกจริงด้วยก็คือเขียวกับแดงจะเห็นเป็นโทนเดียวกันเลย
ถูกครับ
ครับ
อ๋อ
คือถ้าวางถ้าวางคู่กันอย่างเงี้ยครับคือผมจำแนกได้ว่าโอเคมันต่างกันแต่ถ้าไปวางโดดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบอกได้สูงว่าอันนี้เขียวอันนี้ละอ๋อนี่ก็เขียวแต่คนละเฉดนั่นเอง
อ๋อเอ๊ะพี่แม็กคะอย่างนี้พี่แม็กจะสามารถแยกได้ยังไงอะคะว่าอันนี้คือสีแดงนะอันนี้คือสีเขียวนะ
ครับ เอ่อบางทีมีปัญหาเหมือนกันครับคืออย่างที่บอกคือมาแล้วแล้วแล้วแต่เฉดเหมือนกันแต่อย่างถ้าเป็นอย่างอย่างไฟจราจรเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนอันนี้จะไม่มีไม่มีปัญหาก็คือแบบทำไมแบบขับรถได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อย่างบางงานอย่างเช่นแบบเอ่อที่บ้านเรียกไปให้ดูเคยดูเหมือนกันสี วอลสีสีทาผนังสีทาฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือพวกเนี้ยสีมันจะไม่เข้ม มันจะแบบมีอมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้เราไปดูว่าเฮ้ยจะเอาอมแบบนี้ไหมหรืออมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เราก็ อมไม่ถูกเลยคือ <laughs> เพราะมันเหมือนกัน
<laughs> จะอมไหนดีแล้วซองอ่างเปาล่ะคะพี่แม็ก
เออ อ๋ออันนั้นอันนั้นอาจจะเดาเดาได้ด้วยเทศกาลครับ
อัน อันนั้นรู้เลย <laughs> ไม่มีรับผิด
ครับ
แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบ
อ๋อได้เอาออกครับอันนั้น
ขนาดมันต่างกัน
อันนั้นดูออกอันนั้นดูครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับอันนี้
ครับ ครับก็นี่มีวิธีการตรวจหลักๆก็จะมีแผ่นอิชิฮาร่าแล้วก็การเรียงสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะท่านี้ถ้าต้องการทดสอบละเอียดจะมีอันนี้แค่สิบห้าตัว
ค่ะ
มันจะมีละเอียดถึงแบบร้อยตัวก็มีซึ่ง
โอ้โห
ใช้เวลาเป็นวันฮะ
แล้วร้อยตัวนี้คือก็เอามาเรียงเหมือนกันเหรอคะวิธีการ
มาเรียงเหมือนกันฮะแต่ว่าจะมีกล่องกล่องยี่สิบห้าอันแล้วก็ค่อยเรียงทีละกล่อง
ค่ะ
นะครับอันนั้นต้องถ้าต้องการศึกษารายละเอียดว่าเป็นการพร่องสีหรือบอดสี แบบไหนฮะอันนั้นเป็นการลงรายละเอียด
ค่ะ
แต่โดยทั่วไปเราตรวจแค่นี้ก็เพียงพอ
ค่ะ
นะครับก็บอกเขาได้ว่าเขามีปัญหาเรื่องการบอดสี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะสีเขียวเป็นหลัก
ค่ะ
ของคุณแม็ก
ค่ะ
ครับ
พี่แม็กคะเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดใจมากเลยแบบโอ้ตายแล้วพอเป็นนี่มันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตมากเลยไหมคะ
อืมคิดว่าไม่ไม่ไม่เป็นอุปสรรคขนาดนั้นนะครับแต่แบบอาจจะทำให้
ค่ะ
เราไม่สามารถทำบางอย่างได้หรืออาจจะไม่ไม่มั่นใจในการแบบอ่าทำบางอย่างอย่างเช่นก็อย่างอย่างเลือกสี
ค่ะ
เลือกอะไรครับคือ ที่บ้านคือมีมีมีธุรกิจเป็นพวกทำ interior ด้วย
อื
เราก็อาจจะช่วยได้บางอย่างและช่วยไม่ได้เลยบางอย่าง
ม อื
เลือกสีมีปัญหาแน่
ม ค่ะ ค่ะคุณหมอคะแล้วในกรณีที่เอ่อเป็นคนที่อ่านหนังสือไม่ออกหรือว่าเป็นเด็กเล็กๆที่จะมาทดสอบอะค่ะจะมีวิธีการทดสอบเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดดูเขาอาจจะบอกไม่ได้ว่านี่มันคือเลขอะไรเขายังไม่ได้เรียนแบบนี้ค่ะน้อง
ครับก็จะมีสองอย่างคือถ้าในในเล่มอิชิฮาร่าเองเนี่ยเขาจะมีสำหรับทดสอบในเด็กหรือคนที่อ่านหนังสือไม่เป็น
ๆค่ะ
อ่านอ่านตัวเลขไม่ได้นะฮะอย่างเช่นผมให้คุณแม็กลอง
ค่ะ
ครับ
ลองลากดูว่า เริ่มต้นจากกากบาทเนี่ย ตัวตัวกากบาทบนเห็นกากบาทเนี่ย
อ๋อ ครับ
แล้วลากไปยังไง
อันนี้ผมผมจะลากประมาณนี้ครับ อันนี้เหมือนผมจะเห็นเห็นหลังๆว่ามาแบบนี้
ฮะแล้วเรามีมีวิ่งกลับมีไหมฮะ
ครับ
เรามีแค่อันบนอันเดียว
วิ่งกลับเหรอครับ ถ้ามีผมก็ไม่เห็นนะครับเหมือนเหมือนกับมันซ้อนๆกันอยู่เป็นเป็นเป็นปื้นมากกว่าครับ
อ
ลากได้ไหมคื
อันนี้
ม
รับ
อันนี้เป็นสองเส้นค่ะก็เป็นมาแนวนี้อันนี้เป็นสีเข้มกว่าแล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้อันนี้สีอ่อน
ครับอ่า
อืม
แล้วท่านผู้ชมล่ะครับลากได้ไหมครับ
<laughs>
อ่าผมให้ดูอีกรูปหนึ่ง
ค่ะ
รูปนี้จริงๆไม่เห็นทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
คนตาดีตาบอดสีจะลากไม่ได้ทั้งคู่
อ่าเผื่อ
ก็อย่างที่บอกเอาไว้
เผื่อใครมาหลอกอีกแล้ว
ใครมาหลอกอีกนะฮะอันนี้แหละครับ
ค่ะ อันนี้เห็นเป็นเส้นชัดไหมคะ
อันนี้ ไม่เห็นเป็นเส้นเลยครับ
ไม่เห็นเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ
เห็นกระจายมาก
อ๋ออันนี้มันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลากตามออมมาหรือเปล่า มาอย่างนี้อ่า
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นแล้วครับ
มันเป็นอย่างนั้น เป็นเหมือนไข่ดาววน
ครับก็จะมีประมาณ สามสี่ แผ่นนะฮะให้ทดสอบนะครับสำหรับผู้ที่อ่านหนังสืออ่านเลขไม่ได้นะฮะหรือว่าในเด็กนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะใช้วิธีเรียงเฉดสีนะฮะก็ได้ถ้าคนที่อ่านหนังสือไม่ได้
อื
นะครับ
มค่ะค่ะ พี่แม็กคะอยากให้พี่แม็กฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่ที่มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นสีที่อาจจะผิดเพี้ยนไปบางคนอาจจะ รู้สึกตกใจเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นมาตั้งแต่กำเนิดคือเพิ่งจะมีอาการหรือว่ายังไงลองฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ก็ อ่าคือถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นอะไรครับหรือไม่แน่ใจก็มามาตรวจมาตรวจได้ครับคือมันมันไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับแล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตขึ้นมาเนี่ยคือทางคุณหมอก็จะแบบช่วยช่วยแนะนำได้หรืออาจจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรที่ช่วยได้คือบางท่านอาจจะไม่จำเป็นอาจจะเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างน้อยเราเราได้รู้ว่าเออเรามีอาการนี้อยู่ก็จะได้ทราบไว้แค่นั้นเองครับ
ค่ะอ๋อขอบคุณพี่แม็กซ์มากนะคะที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะขอบคุณค่ะแต่เดี๋ยวคุณหมอจะยังอยู่กับเราต่อเพราะเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายเรื่องที่จะมาคุยกันในช่วงหน้านะคะติดตามสักครู่เดียวค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก่อนทิ้งท้ายถามคุณแม็กมีใบขับขี่ยัง
<laughs> มีครับ
คุณผู้ชมคะโรคตาบอดสีในบางกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมากไม่สามารถแยกสีได้ถึงแม้ว่าสีนั้นจะมีความแตกต่างกันมากจนอาจมีผลกับการประกอบอาชีพบางอย่างได้นั้นดังนั้นเมื่อรู้ตัวว่าเป็นโรคตาบอดสีแล้วควรรับการตรวจวินิจฉัยถึงสาเหตุเพื่อที่แพทย์จะได้วางแผนการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ